คุณพี่เป็นเหี้ยอะไรคะ นี่นะคะ ค่าตั๋วของดิฉัน 400,000 รูเปียนะคะ มาตามดูคุณพี่เป็นเหี้ยอะไรนะคะ นี่นะคะ เขาบอกว่าเรา lucky มาถึงก็เจอเลย เพราะว่าบางทีอ่ะไม่เจอก็มีนะ หมายถึงว่าเพราะว่าเขาเป็นตามธรรมชาติมากว่าจะต้องเดินไปเรื่อยๆไปหาว่าเขาอยู่ตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาจะไม่เหมือนโคโมโดที่บ้านเราเนาะ อันนี้เนี่ย ตัวจริงๆ คือตัวประมาณเราเลยอะ แล้วพี่ไกด์จะเตือนนะคะว่าจะให้อยู่ในบริเวณที่เขาอยู่เท่านั้นนะคะ เพราะว่ายังอันตรายยังขอย้ำนะคะ ว่าถึงจะอยากได้คอนเทนต์อยากได้คลิปเนี่ย อย่าไปทำอะไรที่เป็นอันตรายกับตัวเองนะคะ เราจะเดินตามไกด์ไปนะคะ ไปดู เขาบอกว่าเดี๋ยวจะพาไปดูตัวใหญ่ อันนี้ก็ตัวใหญ่นะเนี่ย โอ้โห เหี้ยใหญ่มากเลยค่ะ เขาบอกว่ามันดูเหมือนแบบขี้เกียจ แต่จริงๆแล้วอ่ะมันเป็นการแบบทำให้เหยื่อตายใจ และเสร็จแล้วให้เหยื่อใกล้ๆก็ไปกิน
Full from the belly. So if the belly is
แล้วปกตินะเขากินแค่เดือนละครั้งก็คือกินแบบวัวควาย
Put on the ground.
รูที่ลูกโคโมโดอยู่เอาไว้หลบแม่มันแล้วก็หลบพวกนกอินทรีด้วย คือเวลาคลอดมาประมาณ 3 เดือนแม่มันจะกลับมากินลูกมันจะมีอัตราการรอดได้ประมาณ 20%